ถึงปัญญาอย่างเนี้ย เขาไปเอาไอ้หลอดนีออนหลอดฟลูออเรสเซนต์ยาวๆเนี่ย เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราต้องรู้ว่าถ้ามันจะสว่างได้หนึ่งต้องมีสายไฟสองต้องมีสตาร์เตอร์สามต้องมีบัลลาสต์มันถึงจะสว่างได้แต่นี่ไม่เลย หลอดไปเปลือยเลยมาจับสองหลอดเนี่ยสว่างโล่ทั้งสองหลอดอธิบายไม่ได้วิทยาศาสตร์เพราะเขาไม่มีความรู้ลึกๆอย่างนี้ คนเดินบนผิวน้ำไม่จมน้ำเนี่ยเขาไม่มีความรู้ คนเดินในอากาศลอยในอากาศเนี่ยเขาไม่มีความรู้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมจึงเดินได้ลอยได้ ผมไปเจอนักบวชรูปหนึ่ง ท่านบอกว่าเดินจากภูเขาควาย ในเมืองลาว มาพระบาทสี่รอยที่แม่ริมแวบเดียว เดินจากพระบาทสี่รอยที่แม่ริมไปพระธาตุอินแขวนในพม่าแวบเดียว เดินจากพม่าไปทิเบตแวบเดียว ความรู้อย่างนี้เราเข้าไม่ถึงผมยังทดสอบแล้วทิเบตมีอะไรเขาบอกมันมีตัวจามรี บอกอากาศเย็นมากเลยแล้วบอกพูดกับชาวทิเบตรู้เรื่องไหมบอกไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วบอกเคยกินนมจามรีบอกเคยเขาใส่กระชาเอ้าตอบได้หมดเลยอ่ะ เนี่ยความรู้ลึกๆอย่างนี้มันไม่มีแล้วเราจะไปบอกว่ามันเหลือเชื่อเนี่ย มันไม่ฉลาดเลย ผมบอกว่าต่างๆเราเนี่ยอธิบายได้หมดแต่มันต้องเป็นเหตุผลระดับเมตาฟิสิกส์ ด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกว่า เขาจะรู้ถูกต้องตามที่มันเป็นจริง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ด้วยไอคิวนะโอ้โหคนมาทำชั่วทำไมมันยังอยู่ได้มันยังเป็นผู้นำได้ เขาเข้าไม่ถึงหรอกครับ แต่ถ้าคนที่ถึงปัญญาตัวที่สามเอ้ยรอไปเถอะเดี๋ยวมันอายุชีวิตมนุษย์ไม่นานหรอกเดี๋ยวถ้ามันชั่วตามแน่นอนเลย เพราะอะไรเพราะทั้งดีและชั่วเนี่ยใครทำแล้วมันเก็บสั่งสมในจิตทุกครั้งเลยเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่มันให้ผลนะ เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่มันให้ผล ดื่มเหล้าครั้งแรกปีแรกตับแข็งไหมครับไม่แข็งหรอกครับ ผมมีประสบการณ์ เยอะเลย ไม่สว่างไม่เลิกดื่มสมัยนั้น ปรากฏว่าไอ้เพื่อนร่วมรุ่นของผมที่มันดื่มเหล้าตายไปปีละ2 คนครึ่ง คนที่เหลืออยู่นี้เป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาต ยังนอนแบบอยู่ทุกวันนี้ยังมี ก็ ขวดแรกแก้วแรกมันยังไม่ให้ผลอ่ะ นานวันสั่งสมมากตับแข็งครับ นี่คือของจริงเช่นเดียวกับกรรมเนี่ยนะ บางอย่างมันทำเราอีกนานมันจะสะสมบางทีมันทำกรรมเดียวมาเยอะไอ้กรรมชั่วยังไม่แสดง อย่างนี้ก็มีด้วยเหตุที่ผมจึงบอกว่าถ้าคนเข้าถึงปัญญาตัวที่สามก็เชื่อเลยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แล้วก็ไอ้ปัญญาตัวที่สามเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกว่าไอ้ตัวตนเนี่ยมันตัวร้ายนะ อีโก้เนี่ยถ้าไอคิวก็ใช้วิธีฝังเหมือนฝังหมาตายนะแต่ถ้าได้ปัญญาตัวที่สาม กำจัดมันเลย เหมือนกับไอ้แห้วหมูท่านรู้จักแห้วหมูใช่ไหม ถ้าเราใช้มีดดายหญ้ามันก็ตัดเดี๋ยวงอกใหม่ตัดงอกใหม่ทั้งปี10 ปีก็ยังงอกได้ แต่ปัญญาตัวที่สามถ้าจะเปรียบก็คือขุดทั้งหัวขึ้นมาตากแห้งแล้วเผาไฟ ด้วยเหตุนี้ไอ้ความไม่ดีทั้งหลายที่มันสั่งสมอยู่ในดวงจิตเนี่ย สามารถจะกำจัดให้หมดไปได้ด้วยปัญญาตัวที่สามเพราะมันมีพลังมหาศาล นี่แหละครับวิธีกำจัดอีโก้มันต่างกันนะ ถ้าเป็น IQ ก็ใช้การประพฤติปฏิบัติจริยธรรม เพื่อกลบฝังไอ้สิ่งไม่ดีไว้ แต่ขณะเดียวกันถ้าได้ปัญญาตัวที่สามขุดรากถอนโคนมาเลยหายไปเลย พอหายไปปิดทิ้งตอนนี้ไปที่ไหนมันดีตลอดเลย นี่แหละครับวิธีประโยชน์ของมัน แล้วก็ใช้แก้ปัญหาได้ถูกทาง ผมยกตัวอย่างชัดๆเลย ท่านที่มีเพื่อนตายท่านเสียใจไหม ท่านที่มีญาติตายท่านร้องไห้ไหมอาลัยอาวรณ์ไหม นั่นคือรู้ไม่จริง ก็ความจริงก็คือมันตายแม้กระทั่งไอ้คนที่มันร้องไห้คนที่มันอาลัยอาวรณ์มันก็ต้องตาย คนที่รู้จริงมันจะอยู่กับความจริงแล้วยอมรับความจริงพวกนี้ใครตายใครอะไรเฉยเลยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ เนี่ยมันต่างกันตรงนี้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไอ้วัตถุภายนอกทรัพย์สมบัติภายนอกเนี่ยมัน เป็นสาธารณะแก่โจรแก่น้ำแก่ไฟ แล้วเวลามันหายไปเราไปเสียดายมันทำไม เงินในกระเป๋ามันหายไปเดี๋ยวมันก็มาใหม่ได้ถ้าเราไม่เลิกเราไม่ขี้เกียจ วัตถุภายนอกมันหายไปมันเข้ามาใหม่ได้แล้วไปเสียดายเสียใจกับมันทำไมบางคนกระวนกระวายเสียดายเสียใจเนี่ยมันเพราะเขาไม่รู้ความจริงแต่ถ้าคนที่เข้าปัญหาได้ถูกตรงก็ได้ปัญญาตัวที่สาม เรื่องตายเป็นเรื่องธรรมชาติของหายเป็นเรื่องธรรมชาติ ตอนผมกลับมาจากต่างประเทศนะ ของหายเกือบหมดเฉยเลย เพราะเรารู้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ขอโทษนะพ่อตายแม่ตายไม่ได้ร้องไห้เลยเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่คนเขาอื่นเขาบอกไอ้นี่ใจดำวะไอ้นี่เนรคุณนะ นั่นก็ไอคิวเขามองอย่างนั้นก็เรื่องเขาอ่ะใครก็จะมองอะไรก็เรื่องของเขาอ่ะ เพราะคนมันมองดีก็ได้มองร้ายก็ได้มันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับโปรแกรมจิตของเราเราว่าโปรแกรมอะไรไว้ ถ้าโปรแกรมจิตของเรามีโปรแกรมขยะผมยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมไวรัสในคอมพิวเตอร์ ถ้าใส่โปรแกรมไม่ดีไว้เนี่ยเวลาเหตุปัจจัยลงตัวปั๊บมันแสดงผลใช่ไหม จิตของเราเหมือนกันนะ คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีหารู้ไม่ว่าในใจของเราเนี่ยมันโปรแกรมความไม่ดีไว้มันจึงออกผลอย่างนั้นนี่คือของจริงครับ สมัยก่อนนี่ผมคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีเดี๋ยวนี้ไม่มีละ เพราะอะไรก็ ขุดแห้งหมูไงเผาไงพอมันแห้งก็เผาโปรแกรมขยะหายหมด มันน่าสงสารนะคนนั้นอยากจะช่วยนี่เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นไอ้คนไม่ดีคนดีไม่มีในใจเลย เพราะเราถอดโปรแกรมขยะโปรแกรมลายๆตัวนั้นออกไปให้หมดแล้ว มันจะมองอย่างนั้น นะครับเนี่ยผมจึงบอกว่าไอ้ปัญญาตัวนี้ดีนะครับ และเช่นเดียวกันนะถ้ามีปัญญาตัวที่สามอ้าวเขาเป็นครูสิ นี่ผมอยู่ในปัญหาที่จะต้องตอบคำถามจากเว็บไซต์นะครับ คนถามมามีอยู่ข้อนึงเขาบอกว่าน้องสาวอายุ10 กว่าขวบกำลังเรียนหนังสือ นอนตายไปเลยทั้งที่ไม่เป็นอะไรเลยแต่ไม่ตื่นตอนเช้าเสียใจอาลัยอาวรณ์มีสองพี่น้อง นั่นแหละ IQ ผมก็ตอบบอกจะแก้ปัญหาได้ง่ายนิดเดียวคุณ ก็ดูที่เอาเขาเป็นครูสอนเราที่เอาเขาตายให้เราดูแล้วนะ การตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมบางคนยังไม่ออกจากท้องแม่ท้องพ่อมันก็ไอ้ท้องแม่มันก็ตายใช่ไหมแล้วบางคนออกมาแล้วก็ตายบางคนไปตายหนุ่มตายแก่ก็มีใช่ไหม มันตายต่างๆกันมันธรรมชาติ เนี่ยถ้ามองให้ออกในการตายเป็นเรื่องธรรมชาติเอาเขาเป็นครูอีกหน่อยเราก็ต้องตายอย่างเมื่อไหร่อีกเรื่องแล้วเราพร้อมหรือยังล่ะที่จะไปเกิดใหม่มีปัจจัยเตรียมพร้อมหรือยังที่จะไปเกิดใหม่นี่แหละครับ ผมเตรียมตัวมา30 ปีเลย ตั้งแต่2518ที่ผมไปได้วิชานี้มา พร้อมที่จะตายทุกเมื่อเลย เพราะอะไรก็เพราะเราสั่งสม ทรัพย์ภายในที่เขาเรียกว่าอริยทรัพย์มากพอแล้ว มี100 บาทท่านไปไม่ถึง อาจจะไปไม่ถึงเชียงใหม่100 บาทไปถึงไหมครับเชียงใหม่ ไม่ถึงนะ เอามี1,000 บาทไปถึงครับเห็นว่าถ้าสั่งสมมากมันไปได้ไกล เนี่ยผมสั่งสมมา30 ปีแล้วท่านพร้อมหรือยัง สมมติผมสมมติถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะหากท่านจำเป็นต้องตายลงในวันนี้ ท่านจะไปที่ไหน มีปัจจัยเดินทางในปรโลกเนี่ยพร้อมหรือยัง คำว่าปรโลกคือโลกที่จะไปเกิดใหม่เนี่ยพร้อมหรือยัง ผมถามตรงนั้น จากการที่ผมไปรู้เห็นความจริงผมเตรียมมา30 ปีที่จะเดินทางสั่งสมให้ข้างนอกเนี่ยเอาพอดีพอดี นะ ไม่เอาจนเกิดปัญหากับตัวเองกับครอบครัวกับบ้านเมือง ผมเอาพออยู่พอกิน นี่แหละครับ แต่ไอ้สิ่งที่อยู่ข้างในสิครับที่มันจะต้องไปเดินอีกยาวไกลเนี่ยผมเตรียมที่เลย นี่คือของจริงนะครับ ด้วยเหตุนี้การใช้ปัญญาตัวที่สามส่องนำทางชีวิตและมันไม่อับปาง แต่ถ้าใช้ IQ นี่ก็อย่างที่ท่านเห็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราใช้ IQ ครับ ประกอบด้วยอีโก้คือความเห็นแก่ตัว นะครับ และเช่นเดียวกันไอ้ปัญญาตัวที่สามสามารถจะเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ท่านไม่ต้องไปดูหมอดูหรอกครับเสียเงินเสียเวลาเสียค่าโง่ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วท่านหยุดชั่วเลยนะแล้วทำดีสุดๆนะได้ดีแน่นอน ผมยืนยันเลยครับ เนี่ยมันเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ ขณะเดียวกันใช้พัฒนาศักยภาพความเป็นมนุษย์ได้ ผมจะเรียนท่านว่า ท่านสามารถจะพัฒ